ข่าวมิสยูนิเวิร์สนครพนมพร้อมกับแถลงมิสแกรนด์ไทยมิสแกรนด์นครพนมเลยยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับ ที่ได้รับโอกาสจากบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้รับโอกาสจากบอสก็คงไม่มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ต้องขอบคุณมากที่บอสไว้วางใจนะครับ ให้นุกนะครับได้รับภารกิจในการดูแลของจังหวัดนครพนมทั้งสองแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Miss Universe หรือ Miss Grand ครับ
แน่นอนว่าปีนี้เราจะเห็นอะไรบนเวทีมิสยูนิเวิร์สนครพนมในรอบ final นี้ค่ะ
ครับสำหรับรอบ final ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราจะจัดในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ ที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีคนะครับสำหรับ final ของ Miss Universe นครพนมนะครับ และสำหรับ Miss Grand นะครับก็จะจัดในช่วงของเดือนธันวานะครับ สถานที่ก็ยังเป็นสถานที่เดียวกันนะครับ ที่สยามแฟนตาซีครับกรุงเทพครับ
หลายคนกำลัง
คอนเซปต์แต่ละเวทีล่ะคะเป็นยังไงบ้างอย่าง MUT นครพนมแล้วก็มิสแกรนด์นครพนมคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ครับ ครับคอนเซปต์นะครับของ MU นะครับเรากำลังตามหาผู้หญิง Age of Glory หมายความว่าเราต้องการผู้หญิงที่จะเป็นกระบอกเสียง แล้วก็เป็นยุคที่ผู้หญิงค่อนข้างที่จะมีพลังแล้วก็เป็นผู้กล้าและสามารถเป็นผู้นำที่จะกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออก อันนี้คือฝั่งของ MU สำหรับ Miss Grand นะครับคอนเซปต์ก็จะเป็น Winter เพราะว่าปกติทุกปีอะครับทาง Miss Grand ของเราก็จะไปทำกิจกรรมในช่วงเดือนกันยาปลายฝนต้นหนาว แต่ปีนี้จะ special กว่าทุกๆ ครั้งเพราะเราได้รับแรงสนับสนุนในจังหวัดนครพนมนะครับทำให้เราได้มีโอกาสไปเก็บตัวในช่วง high season ของจังหวัดนครพนมก็คือเดือนธันวาคม ซึ่งอากาศตอนนั้นน่าเที่ยวมากๆนะครับอากาศก็อยู่ที่ 15 องศาขึ้นไปสำหรับนครพนมก็เลยมาในธีมของ Winter of แม่โขงนะครับใช่
เห็นบอกว่าหิมะจะตกที่นครพนมเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์ครับ ถ้าสปอนเซอร์เข้าเยอะเท่าไหร่หิมะก็ตกเยอะเท่านั้นครับผมได้ครับผม
อย่างแรก
อย่างสาวงามวันนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเข้าตายังไงบ้างคะ
จริงๆ วันนี้เป็นวันแถลงข่าว ถือว่าเป็นการเปิดศักราชแล้วก็เริ่มเกมของทาง Miss Universe ด้วยนะครับ เราก็ต้องจับตาดูนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้กับทุกๆ คนเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆ คนด้วย เพราะว่าน้องทุกคนนะครับมีต้นทุนที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่มีเท่ากันก็คือความพยายามนะครับ ก็อยากให้แฟนคลับนางงามทุกๆท่านนะครับ เข้ามาให้กำลังใจน้องๆทุกๆ คนด้วยนะครับ
แน่นอนว่าทุกครั้ง ในเวทีของจังหวัดนครพนมหลายคนพยายามจับตามองเรื่องของนางงามค่ะเพราะว่าเราก็ทำสำเร็จในมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อย่างปีนี้มิสยูนิเวิร์สเราคาดหวังยังไงบ้างคะ
คาดหวังยังไงเราบอกตรงๆเลยนะครับสำหรับ Miss Universe ถึงเราจะเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ความฝันของเราไม่เล็กนะครับ เราอยากจะได้ Miss มงใหญ่ Miss Universe เลยครับ ใช่ Miss Universe เราไม่ได้มอง Miss Universe Thailand นะครับ เราก็อยากได้ Miss Universe เลยนะครับ เราคิดว่าเรากำลังเฟ้นหาผู้หญิงคนหนึ่งคิดการใหญ่ไว้ก่อนครับใช่แล้วจะทำให้เต็มที่ครับผม
ด้วยความที่ MUT แต่ละจังหวัดเขาเปิดตัวได้สาวงามไปแล้วแต่ละคนก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกันแล้วของเราล่ะคิดว่าจะสู้เขายังไงคะ
ครับ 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 นุกคิดว่าจากผลงานที่ผ่านมาด้วยแรง support ต่างๆ นุกตราบใดถ้าผู้เข้าประกวดหรือคนที่ชนะของนุกมี passion มากพอที่จะไปถึงตรงจุดไหน ทางกองประกวดก็ support ตลอดครับ แล้วเราคิดว่าถ้าเราอยู่ทีมเดียวกัน ยังไงก็ไปได้ไกลในเวทีของ Miss Universe Thailand แน่นอนครับ
แต่แน่นอนว่าเป็นเวทีของบอสเนาะหลายคนก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ
ครับ
business เรามองยังไงในเรื่องของการเป็นสาวงามกับการปักตะกร้าคะ
ครับ จริงๆ ในเรื่องของการปักตะกร้านุกบอกเลยนะครับ การปักตะกร้าสวยแล้วต้องปักตะกร้า ดีซะอีกครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนได้มีโอกาสสร้างรายได้ การเป็นผู้หญิงที่สวยไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกสวยอย่างเดียว ปัจจุบันเนาะเราต้องบอกเลยว่าสภาพเศรษฐกิจบ้านเราก็อยู่ในช่วงของการชะลออยู่ เพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างน้อยจะเป็นการฝึกฝนให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่าน บางคนนะครับต้นทุนคือไม่เคยประกวด แล้วก็ไม่เคยในเรื่องของการไลฟ์โซเชียล TikTok มาก่อนเลย แต่ในวันนี้เขาได้มาลองทำแล้วปรากฏว่าเขาได้รายได้กลับไปด้วย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะพัฒนาผู้หญิงนอกจากรูปลักษณ์ที่สวย กลับกลายว่าเรามาพัฒนาองค์ประกอบให้เขารู้จักสร้างงาน แล้วก็สร้างอาชีพ แล้วก็เจริญเติบโตในแบบฉบับของตัวเองได้ดีที่สุดนึกว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่มองว่าการปักตะกร้าแล้วมันไม่ดี ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนมีวิธีการเติบโตที่แตกต่างกัน และยุคสมัยมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในยุคสมัยนี้ทุกคนก็ต้องพยายามหาหนทางแล้วก็โซเชียลใหม่ๆในการอัปเกรดตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาครับ
และแน่นอนว่าในส่วนของความสำเร็จกับสี่สาวที่อยู่ด้านข้างคุณสนุกค่ะอ่ะที่เราคนดีกว่ายังไงบ้าง
ครับ
วันนี้แน่นอนว่าเป็นตัวมิสแกรนด์นครพนมด้วย
น้องปอยก่อน
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยที่เราเปิดศักราชเป็นจังหวัดแรกเลยของแกรนด์ปีนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นอยากเห็นแล้ว อยากเห็นรุ่นน้องค่ะ ว่าใครจะได้มารับมงต่อ
ในฐานะรุ่นพี่ล่ะคะจะต้อง
ค่ะ
train น้องยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างคะน้องปอยคะ
โอ้เตรียมพร้อมทั้งกายและใจแน่นอนนะคะสำหรับ คนที่สนใจอยากมาแกรนด์เนาะก็อยากให้แบบว่าเป็นตัวเอง เป็นตัวเองได้เลย เพราะว่าแกรนด์เราชอบสนุก
ใช่
เราชอบสนุกแล้วก็แน่นอนว่า 4B คุณต้องครบด้วยค่ะ
บนเวทีเห็นน้องปอยบอกว่าหนูมีบีหนึ่งที่เด่นมากมีอะไรยังไงคะ
แน่นอน ผมว่าต้องหัน
พี่อายเขาปอยพี่อายเขา
ไปหาพี่โอลิฟเลย เพราะว่าเราบีไหนนะ
สวย beauty
บี beauty บี
เออ
beauty
โอลิฟล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ จริงๆแล้วดีใจกับพี่สนุกด้วย เพราะว่าเห็นเขาลังเลมานานเห็นลังเลว่าจะซื้อไม่ซื้อ MU ดี ในที่สุดก็ซื้อแล้วนะคะ ก็ไม่รู้พญานาคเข้าสิงหรือเปล่า
แอบเข้าแอบเข้า
ก็
แอบเข้าเลย
เออนะคะก็ ส่วนตัวลิภูมิใจกับพี่สนุกของโอลิฟค่ะ เชื่อว่าเขาจะทำเต็มที่ทั้ง MU แล้วก็ Miss Grand ด้วย ก็ฝากสาวงามทุกคนนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่สนุกค่ะ เราจะได้เป็นครอบครัวในบ้านแฟนด้วยกันจ้ะอุ้ย MU ด้วยจ้ะ มาอยู่กับฟ้านวัดด้วยกันค่ะ
นะน้องไพลินค่ะ
ใครอยู่นะคะ
มา
น่าจะได้ยินอยู่นะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพจนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่พี่นุ๊กก็ให้เกียรติเชิญไปอยู่ด้วยในวันนี้ ก็เป็นวันที่พี่นุ๊กได้ทำการแถลงข่าวนะคะทั้ง Miss Universe แล้วก็ของ Miss Grand นครพนมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่นุ๊กด้วย เพราะว่าเก่งมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดทุกคนสังเกตพี่นุ๊กจะชอบบอกว่าเนี่ยปีต่อไปจะไม่ทำแล้วนะ พี่นุ๊กจะชอบพูดอย่างนี้แต่สุดท้ายปีนี้ก็คือ
จริงๆมันเป็นกลยุทธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เขาก็เลยเซอร์ไพรส์เลยก็คือเบิ้ลสองเวที แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อในศักยภาพของทีมนครพนมค่ะ ไม่ว่าเราต้นทุนเราจะมาน้อยแค่ไหน ก็อยากให้เชื่อในตัวเองแล้วก็เชื่อในทีม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเอง
ไผ่หลิวรู้สึกไงบ้างคะเราเหมือนเป็นไอคอนของนครพนมด้วยเวทีของพี่สนุกด้วยและหลายๆคนอยากมาเพราะว่าพี่ไผ่หลิวประสบความสำเร็จด้วย
ขอบคุณนะคะที่ขอบคุณค่ะ ก็พอได้ยินแบบนี้ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็หนูรู้สึกว่า ตัวหนูอาจจะไม่ได้แบบ เก่งอะไรขนาดนั้นแต่หนูเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่หนูมีคือความไม่ยอมแพ้ไม่ว่าหนูจะไปเวทีไหน ไม่ว่าจะประกวดอะไร ไม่ว่าความสามารถนั้นหนูจะมีมากน้อยหรือไม่ หนูเลือกที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด หนูเลือกที่จะก้าวออกจากความกลัวตัวเอง แม้ในวันนั้นอย่างวันนี้เหมือนกันจริงๆหนูก็ตื่นเต้น แต่สุดท้ายมันคือหน้าที่มันคือสิ่งที่เราอยากจะทำดังนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ สิ่งที่หนูอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเวที Miss Universe นะคะ หรือว่า Miss Grand นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ เพราะการเป็นตัวเองจะทำให้เราสวยจากภายใน และหนูก็เชื่อว่าเวทีนครพนมไม่ได้ตามหาแค่ผู้หญิงที่สวยจากหน้าตา เขาหาผู้หญิงที่เปล่งประกายจากภายใน
ค่ะได้น้องชชมขา
ค่ะก็ ทุกคนพูดหมดแล้วเนาะก็อย่างที่เห็นเลยว่าผลผลิตจากมิสแกรนด์นครพนมแล้วก็จากพี่นุ๊กเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าผลผลิตคือเต็มที่ทุกคนแล้วก็มีคุณภาพมากๆก็อยากจะให้ทุกคนที่ สนใจอยากจะมาประกวดนะคะ ก็ไว้วางใจเวที Miss Universe นครพนมแล้วก็ Miss Grand นครพนมได้เลยว่าดีแน่นอนค่ะ ใครที่มีความฝันก็แนะนำเลยพี่นุ๊กตั้งใจมากจริงๆแล้วก็ยินดีกับพี่นุ๊กด้วยค่ะ
แน่นอนว่าคุณนุ๊ก29 นี้ค่ะระเบิดเวทีพร้อมกับจัดเต็มค้นหาสาวงามที่ดีที่สุดของเรา
ครับ ครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมนะครับ production หน้างานนะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีคนะครับ ในวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรผ่านทางโซเชียลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปจับจองบัตรได้ด้วย แล้วที่สำคัญนะครับ เราจำกัดพื้นที่นะครับ เพียงแค่ 380 ที่นั่งเท่านั้นทำไมถึงต้องจำกัด เพราะว่าโชว์ของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนอิ่มไปกับโชว์ของเรา แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับโชว์ในวันนั้น เพราะ 380 ที่นั่ง จะต้องสนุกไปกับเราในทุกโชว์ครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของผู้เข้าประกวดที่จะ road to
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวพร้อมกับ present ตัวเองสักนิดหนึ่งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนเมื่อหนูพูดเสร็จแล้วแล้วหนูเดินอ้อมแล้วเพื่อเดินเข้าไปต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฮานาวริศยาแสวงการ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนม 01 ค่ะ วันนี้นะคะฮานาตั้งใจจะมาที่นี่นะคะ อย่างหนึ่งเลยเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงนะคะ ในด้านของการศึกษาฮานาต้องการที่จะรณรงค์ในด้านของการศึกษาให้เข้าถึงในพื้นที่นะคะ ที่ห่างไกลนะคะ เพราะว่าเด็กๆ และก็เยาวชนนะคะ ยังต้องการโอกาสที่จะได้รับการศึกษาที่ดี แล้วก็ได้รับการ สนับสนุนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยก้าวต่อไปในอนาคตได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นฮานาขอฝากโครงการของฮานาด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะเราท่านต่อไปเลยค่ะ เสียงดังฟังชัดเลยลูกมองตรงกลางไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โมนะคะ สุนิสาผิงกลับค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมหมายเลข 12 นะคะ ก็ตัวโมนะคะทำงานในโรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะ มีโครงการที่ช่วยเหลือในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงแล้วกลุ่มผู้ป่วยเปราะบาง โมอยากจะเอาโครงการของโมค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียง เป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสในการที่จะทำตามความฝัน แล้วก็โมอยากจะเป็นตัวแทนของนครพนมค่ะ ที่จะเป็นกระบอกเสียงว่าผู้หญิงของเราในยุค MUT New Era ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่สวยจากภายนอกเท่านั้น แต่เราสวยจากภายใน แล้วก็เรายังมีเบรนด์ต่างๆไม่ใช่แค่ความสวยที่ เห็นจากภายนอกเท่านั้นค่ะ ก็อยากจะฝากกองนครพนมด้วยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยผู้เข้าประกวดทุกคนนอกจากความสวยแล้วก็ยังมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถทุกท่าน รับรองชมรอชมความปังจากกองนครพนมของเราได้เลยนะคะ
โอเคค่ะอ่ะไปต้องท่านต่อไปเลยค่ะคนละนิดคนละหน่อย
สวัสดีค่ะ เชอแตม ณภัทรมน กันถัดพลค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนม หมายเลข 11 ค่ะ ในส่วนของเชอแตมเอง เชอแตมอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่เคยมีปัญหาสุขภาพจิต เป็นตัวแทน เพื่อที่จะสร้างแรงผลักดันในการตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตในสังคมไทยค่ะ เพราะว่าในสังคมไทยตอน ในปัจจุบันบางคนยังมีการโทษเหยื่อ หรือว่าหาว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้ามีความอ่อนแอ หรือว่าไม่อดทนแตมอยากให้เวทีตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แตมจะเป็นกระบอกเสียงทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากขึ้นค่ะ ผ่านการขับเคลื่อนบนเวทีนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ปินทีนะคะ ปินทิราพิลืมค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมนะคะ เบอร์ 07 ค่ะ ก็สำหรับปินทีนะคะที่มายืนอยู่จุดนี้เนี่ย เราก็อยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าคนที่ฟังเสียงคนรอบข้างมากเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเรา lose confidence นะคะ เราอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ be confidence ไว้นะคะ เพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยู่จะ shine ในแบบที่อยู่เป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะไปเลยค่ะลูกน้องค่ะ
ค่ะ ศักดาภริดาทับทิมเพชรนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand นครพนมนะคะ หมายเลข 08 ค่ะ วันนี้ดาอยากเป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่เคยไม่กล้าที่จะทำตามความฝันเหมือนกับดาค่ะ ลุกออกมาทำตามความฝันของตัวเองเถอะค่ะ ไม่ต้องฟังเสียงรอบข้าง มันมีแหละค่ะ สายตาดูถูกคำพูดดูถูกจากคนอื่น แต่ถ้าเกิดเราไม่เริ่มอ่ะ เราก็จะไม่เจอความฝันที่แท้จริงของเราเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มาเริ่มไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ เบลนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe นครพนมค่ะ หมายเลข 14 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนนะคะ เบลมาพร้อมกับความกล้าค่ะ เพราะว่าเบลเชื่อว่าความกล้าจะทำลายความกลัวทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เบลมีความฝันที่อยากจะเป็นนางงามค่ะ และถ้าเกิดว่า ความฝันของเบลนั้นนะคะ เบลก็มีความตั้งใจมากๆ มีความพยายามแล้วก็เบลพัฒนาตัวเองมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เบลมีโครงการนะคะที่อยากจะพัฒนาจังหวัดนครพนม พัฒนาทุกคนค่ะ ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเบลเน้นในเรื่องสิ่งนี้ เพราะว่าความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องสำคัญมากๆเลยค่ะ โครงการนั้นเบลอุบไว้ก่อนได้ไหมคะ ค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากตามความฝันนะคะ ให้ทุกคนลงมือทำทำด้วยความตั้งใจและก็มุ่งมั่นค่ะเบลเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ นี่สาวๆยืนเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ ยิสาบุญยิสาพิธีสนนะคะยิสามีโครงการที่ยิสาอยากจะทำกับกองมิช s นิเวิร์สนครพนมค่ะ นั่นก็คือการฟื้นฟูจิตใจผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ ทุกคนในนี้รู้ไหมคะว่าสภาพจิตใจผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเขาบอบช้ำแค่ไหน ในบางคนผ่านไปไม่ได้ก็ฆ่าตัวตาย ในบางคนผ่านไปไม่ได้ก็เป็นโรคซึมเศร้า หรือบางคนเขาก็ทำร้ายร่างกายตัวเอง เหยื่อบางคนเขาโดน blame จากสังคมจากคนรอบข้าง และในบางคนก็ถูกเพื่อน ไปล่อลวง ดังนั้นยิสาเลยเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงที่เขาถูกล่วงละเมิดทางเพศยิสาก็เลยอยากจะทำโครงการนี้แล้วยิสาก็หวังว่าสังคมจะสนับสนุนโครงการของยิสาเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมว่า จิตใจของผู้หญิงนั้นไม่ใช่ของเล่นและ อยากจะรณรงค์เรื่องของการถูกล่วงละเมิดทางเพศทางสังคมค่ะ ในเมื่อปัญหานี้มันแก้ไขได้ยาก เราก็ต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ ในเมื่อต้นเหตุมันเป็นสิ่งที่มันแก้ยากที่สุดในสังคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะคุณ สนุก ทิ้งท้ายฝากได้เลย มีท่า speech เบาๆทำให้ขนลุกกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากเวทีของทีมนครพนมนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Miss Universe หรือว่า Miss Grand นครพนมนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปสำหรับ Miss Universe การเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นแคนดิเดต ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามสำหรับจังหวัดนครพนมเราทำการบ้านนะครับ แต่ละคนก็จะมีstory หรือเรื่องราวที่แตกต่างกัน แล้วก็ตามบริบทของเวทีที่แตกต่างกันนุกอยากให้ทุกคนมั่นใจในเรื่องของ process ต่างๆ ในการเลือก ไม่ว่าจะเป็นในของเวทีแกรนด์หรือเวทียูนิเวิร์สว่านครพนมทุกคนใส่ใจกับผู้เข้าประกวดแคนดิเดตทุกๆคนมากๆนะครับ สุดท้ายนี้นุกอยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับ ที่ให้โอกาสนุกได้มีโอกาสได้ทำเวที และนุกเชื่อคำบอสอยู่เสมอครับว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แล้วทางนุกเองก็จะพยายามเฟ้นหาตัวแทนที่ดีที่สุด นครพนมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ จะต้องมีดาวไปเจิดจรัสบนเวทีของ Miss Universe Thailand แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาต insert รวมก่อนนะคะ
ขออนุญาต insert นะคะ
พร้อมกับภาพนิ่ง